องค์รัชทายาท
ข้าเพิ่งได้รับราชโองการให้มาจับกุมพ่อลูกตระกูลชูเหตุใดท่านถึงมาก่อน
องค์รัชทายาทมาช้าไปแล้วเชียนอุยอ๋องตายไปแล้ว
ถูกคนบีบคอจนตาย
ก่อนหน้านี้ ในวังเพิ่งส่งข่าวว่าจะกลับตระกูลชู ต่อมาเชียนอุยอ๋องก็ตาย ชูกุ้ยหงก็หายตัวไป นี่มันบังเอิญเกินไปแล้ว
ถ้าไม่ใช่ชูกุยหงเป็นคนทำ แล้วจะเป็นใครได้อีก ชูกุยหงคนนี้ ในมือเขายังมีกำลังทหารที่โยกย้ายได้ต้องมีแผนอื่นอีกแน่ รีบพาคนไปค้นเบาะแสของชูกุยหง
ขอรับ ไป
องค์รัชทายาทองค์รัชทายาทถ้ำแห่งหนึ่งในป่านอกเมืองเกิดเหตุระเบิดเทพท้องรัชการอยู่ในถ้ำขอรับ
ฟูกุ้ยเจ้าให้ข้าเข้าไป วันนี้ข้าจะต้องเจอส่งอีมั่งให้ได้
ทรงผู้หญิงให้ข้าเข้าไปรายงานพระชายาก่อนเถอะ
ไม่มีเวลาแล้วเจ้าหลบไปสิ
เดี๋ยว
ฟูกุย
อีมั่ง
ผู้หญิง เกิดเรื่องอะไรขึ้น
อีมั่งช่วยอาถิงได้ไหมช่วยอาถิงด้วย
อาทิงเป็นอะไรไป
เจ้าเดรัจฉานจูกุยหงนั่นจับตัวอาถิงไปแล้วอีกอย่าง ยังตัดนิ้วมือของอาถิงด้วย
ตอนนี้แค่ตัดนิ้วนางไปนิ้วเดียวแต่ต่อไปส่งอีทิงจะเป็นหรือตายก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว
นึกไม่ถึงเลยว่าจะเกิดขึ้น
แม่นางรองซ่งอยู่ไหนข้าจะไปช่วยนางเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ อีมั่ง
ผู้หญิงท่านรีบลุกขึ้น
อีมั่ง
ท่านลุกขึ้นมาพูดเถอะ
อีมั่งถือว่าข้าขอร้องเจ้า จูกุยหงบอกว่าต้องให้เจ้าไปที่จวนตระกูลซ่งคนเดียวถึงจะปล่อยนางไปได้ต้องให้เจ้าไปแค่คนเดียว ข้ารู้ เมื่อก่อนมีหลายอย่างที่ผิดต่อเจ้าแต่ว่าเจ้าจะไม่สนใจอาถิงไม่ได้นะถือว่าข้าขอร้องเจ้าถือว่าข้าขอร้องเจ้าได้ไหมอีมั่ง
ผู้หญิง ท่านไม่ต้องพูดอะไรแล้วไปพาข้าไป
ได้ได้
ไปไม่ได้นะ พระชายาเรื่องทางถูกไปหงข้าจะไปจัดการเองข้าจะนำทหารไปจะต้องช่วยคุณหนูรองซ่งให้ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เขาให้ข้าไปคนเดียวถ้าไม่เจอตัวข้าเขาไม่มีทางรามือแน่
ใช่
ท่านไปไม่ได้ก่อนที่องค์รัชทายาทจะไปสั่งห้ามท่านออกจากจวนน่ะ
ฟูกุ้ย ถ้าวันนี้หนานเหิงตกอยู่ในอันตรายเจ้าจะไม่สนเหรอ
แต่นี่มันเหมือนกันที่ไหนท่านเป็นลูกน้องขององค์รัชทายาทอยู่แล้วชีวิตของข้าเป็นของเขาท่านไม่เหมือนกันนะท่านเป็นคนที่เขารักนะ
แต่อาทิงเป็นครอบครัวของข้าข้าจำเป็นต้องไปช่วย
ทาง ทางฝั่งองค์รัชทายาทท่านต้องรายงานสักหน่อยก่อนนะ
เขาบาดเจ็บอยู่อย่าเพิ่งบอกเขา จะวางใจเถอะพวกเขาไม่ทำอะไรข้าหรอก
งั้น เช่นนั้นท่านให้ข้าน้อยนำทหารตามหลังท่านไป
ถึงตอนนั้นโจรตระกูลซ่งจะต้องถูกล้อม ผู้เจ้าห้ามปรากฏตัวที่ประตูหน้า ประตูหลังโจรตระกูลซ่งมีพื้นที่หญ้ารกชัดอยู่คอยที่นั่นได้
หากอีกหนึ่งชั่วยามพระชายายังไม่ออกมาข้าน้อยจะเข้าไปสู้ตายกับฉูกุ้ยหงแน่นอน
เชิญ
ชูกุยหง อาทิงล่ะ คนอื่นๆในตระกูลซ่งด้วยพวกเขาอยู่ที่ไหน
ข้าถูกเขาฆ่าด้วยดาบ ในละแวกใกล้ๆนี้ ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า นั่นก็เป็นบทละครเมื่อก่อน
แล้วอีกไม่นาน เจ้าก็จะต้องตายด้วยในมือของเขา <laughs> ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ส่งอีเมิง ทำไมเจ้ายังต้องช่วยเขาอีก
ก็เพราะว่าเขาไม่ใช่หนานเหิงคนเดิมแล้ว ชูกุยหง วันนี้ข้ามาพบท่าน เพราะครอบครัวของข้ายังอยู่ในมือของท่าน และยังอยากเตือนท่านเป็นครั้งสุดท้าย ข้ากับหนานเหิงก็เหมือนกับท่านเกลียดบทละคร ที่ควบคุมโดยโชคชะตาของทุกคน สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือพยายามเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเอง และยังมีตระกูลซ่ง ฉานเจียงเย่ ชาวบ้านทุกคนรวมถึงท่านด้วย ถ้าท่านปล่อยวางความยึดมั่นได้ โลกที่กว้างใหญ่ไม่ว่าที่ไหน ท่านก็สร้างผลงานควบม้าในสนามรบได้แม้กระทั่งเหมือนพ่อของท่านที่เป็นวีรบุรุษ
พอแล้ว ทำไมข้าต้องเชื่อเจ้าด้วย และทำไมจะต้องลดตัวไปเป็นขุนนางใต้บังคับบัญชาของหนานเหิงตลอดชีวิตด้วย ข้าเรียนวิชาดาบตอนหกขวบ อายุสิบเจ็ดไปชายแดนบาดเจ็บทั้งตัวไม่น้อยกว่าหนานเหิงปกป้องชาวบ้านมากมาย แต่สุดท้าย แค่เพราะว่าเขาถูกลิขิตให้เป็นพระเอกเพียงเพราะปลายพู่กันของผู้ควบคุมข้าก็สมควรถูกเหยียบย่ำและตายด้วยมือเขาเหรอ ซ่งอีมั่ง เจ้าบอกข้ามาหากเจ้าเป็นข้าเจ้า จะไม่แย่งเหรอ
ข้าต้องแย่งอยู่แล้ว แต่ข้าไม่เหมือนกับท่าน ที่ไปทำร้ายชีวิตผู้บริสุทธิ์เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตัวเอง ท่านเคยคิดหรือไม่ เพื่อความเห็นแก่ตัวของท่าน ท่านทำให้ผู้บริสุทธิ์ทุกคนต้องเสียสละเพื่อท่านเรื่องพวกนี้ท่านเคยคิดบ้างไหม ข้ายังต้องบอกท่านอีกว่า คนที่ทำให้ชะตากรรมของท่านน่าเศร้าไม่ใช่หนานเหิง แต่เป็นบทละครในอดีต
เจ้าพูดถูก คนที่ผิดคือคนที่อาศัยอยู่ในร่างของพ่อข้า ดังนั้นข้าจึงฆ่าเขาซะ <laughs> ทำไม แปลกมากเหรอ เพราะชูกุยหงน่าจะเป็นคนดีไม่ทำให้คนอื่นผิดหวังดังนั้นเขาจึง ฆ่าคนไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ข้าควรจะเข้าใจตั้งนานแล้วว่า ท่านไม่ใช่ฉูกุยหงคนเดิม
แล้วเจ้าไปซ่องอีเมิ่งที่ข้ารู้จักเลย เมิ่งเอ๋อของข้า เป็นคนที่เชื่อใจข้าที่สุดในโลก นางไม่เคยยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับข้าและไม่มีทางเข้าข้างคนอื่นทำตัวเป็นศัตรู ซ่องเซียวอี วันนี้เจ้าไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ก่อนงานใหญ่จะสำเร็จ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่
ดังนั้นท่านเลยคิดจะใช้ข้าเป็นตัวประกัน ล่อหนานเหิงมาเหรอ ข้าจะบอกท่านให้ ท่านอย่าฝันไปเลย เขาไม่มาหรอก
เจ้าเดาไม่ผิด แต่เพียงเท่านี้ ยังไม่พอ
มาช่วยกัน เร็ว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 ยกไปยกไป ยกยกออกแล้วหน่อย ไป เฮ้ย
ฝืนสิ
องค์รัชทายาทหาเจอแล้ว เอาเร็ว มาช่วยกันมา
อาหลง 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 รีบตามเขามาช่วยเขาเร็ว
ขอรับ อ่ะมายก
สะกดเถอะ สะกดเถอะ ช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้ว ยกเลย ค่อย
อาหู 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 อาหู
องค์รัชทายาท ลมหายใจอ่อนแรง เกรงว่าจะไม่รอดแล้ว
เจ้าอย่าลืมนะ เมื่อครู่นางบอกว่าเจ้าตายก่อนข้า
งั้นครั้งนี้ข้าจะต้องตายหลังท่านแน่
หักห้ามใจด้วย
หักห้ามใจอะไร เรียกหมอหลงมาให้ข้าข้าจะช่วยพวกเขา
ขอรับขอรับ
อาหู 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 ไม่เป็นไรแล้ว
ชูกุยผมเป็นคนทำ
ได้ ไม่ต้องพูดแล้วจะอยู่เข้าไป ครับ ขึ้น
องค์รัชทายาท คนของกองทัพเชียนอุยเพิ่งส่งมา หากจะช่วยส่งอีเมิ่ง มาจนตระกูลส่งมาเพียงลำพัง
มึงเออ
ท่านพ่อ อาทิง ฮูหยิน ขอโทษด้วย ข้าทำให้พวกท่านต้องเดือดร้อน ชูกุ้ยหง เป้าหมายของเจ้าคือข้ากับหนานเหิงทั้งตระกูลมีความแค้นอะไรกับเจ้า
เมื่อก่อนไม่มีความแค้นอะไร ตอนนั้นใต้เท้าซ่ง ยังปฏิบัติต่อข้าเหมือนกับลูกเขย ซ่งอีเมิ่ง คนที่เปลี่ยนก่อนคือพวกเจ้า ไม่ใช่ข้า
พระชายาท่านอย่าไปฟังเขาพูดเหลวไหลกองทัพเชียนอีบุกเข้ามาในบ้านก่อนในบ้านมีคนตายมากมายเลือดนองเต็มไปหมด
ชูกุ้ยหงเจ้าเดรัจฉานจะมีเสียอะไรมาฆ่าผู้บริสุทธิ์เนี่ย เจ้าไม่ต้องพูดแล้ว
ก็แค่มดปลวก ข้าก็ฆ่าสิ ซ่งอีเมิ่ง ดาบเล่มนี้ของข้า เปื้อนเลือด มาเยอะมากแล้ว ไม่ถือสาที่จะฆ่าอีกหลายคน หากเจ้าอยากรักษาชีวิตของพวกเขา ก็ทำตามที่ข้าบอก
เจ้าอยากให้ข้าทำอะไรกันแน่
ข้าได้ส่งคนแจ้งให้หนานเหิงรู้ว่าเจ้าอยู่ที่จวนตระกูลซ่ง เชื่อว่าอีกไม่นานเขาก็จะพามาเพียงลำพัง เกลี้ยกล่อมหนานเหิงให้มอบตาพยัคฆ์ออกมา ข้าจะฆ่าเขา ข้าจะขึ้นครองราชย์
จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตไร้ยางอาย
ต่อให้เมิ่งเอ๋อไม่คิดถึงตัวเอง ก็ต้องคิดถึงพ่อแม่กับน้องสาวที่แสนดีของเจ้าบ้านสิ ขอแค่ได้ตราพยัคฆ์มา ขอแค่หนานเหิงหายข้ารับรอง ข้าจะส่งเจ้ากับตระกูลซ่งออกไปจากเมืองหลวงได้หมดแน่ คุ้มครองให้พวกเจ้าปลอดภัย
ชูกุยหง ตระกูลชูซื่อสัตย์มาหลายรุ่นต่อไปนี้มีคนในตระกูลอย่างเจ้า
นายท่าน ไม่ต้องพูดแล้ว ท่านจะย่อมโมโหเขาอีกไม่ได้แล้ว โซ่อีมั่ง ข้ารู้ ข้าผิดต่อเจ้า แต่ ไม่ว่ายังไง ข้าก็ไม่อยากให้ เจ้ากับอีทิงเกิดเรื่องอะไรขึ้นข้าก็หวังให้พวกเจ้ามีชีวิตอยู่ใช่ไหม
หุบปาก ตระกูลซ่งต้องมีศักดิ์ศรี ตระกูลซ่งไม่เคยมีคนประจบประแจง เรื่องทรยศรัชทายาทเพื่อเอาชีวิตรอดข้าทำไม่ได้ เสี่ยวมันก็ห้ามทำ
ท่านพ่อพูดถูก หากเป็นเพราะเรื่องส่วนตัวและความปลอดภัยของตระกูลซ่งท่านพี่จึงทรยศสามีตัวเองชีวิตวันข้างหน้าก็ไม่มีวันสงบสุข แทนที่จะเป็นเช่นนี้ ก็สู้ตายกับเจ้าโจรฉูนี่ไปฆ่ามันจะดีกว่า อีทิง เจ้าพูดอะไรเนี่ย
<laughs> เป็นตัวละครพ่อลูกรักกันลึกซึ้ง พี่น้องใจเชื่อมโยงถึงกันสินะ พวกเจ้าคิดเพื่อส่งอีเมิ่งกับหนานเหิงขนาดนี้ ทำไมไม่ลืมตาดูให้ดีๆ คนที่พวกเจ้าปกป้องอยู่ตรงหน้า คือซ่งอีเมิ่งตัวจริงเลย
แล้วยังไง ข้ารู้แค่ว่า นางเป็นคนที่ยอมใช้ชีวิตปกป้องพวกเรา
อาทิ ท่านพ่อ เขาพูดถูก ข้าไม่ใช่ซ่งอีเมิ่งจริงๆแต่เป็น คนที่มาจากอีกโลกหนึ่ง
ซ่งอีเมิ่งท่านหุบปาก ท่านก็คือพี่สาวคนโตของข้าซ่งอีทิง ท่านอยู่ที่นี่หนึ่งวันท่านก็คือพี่สาวคนโตของข้าหนึ่งวัน
นางคือซ่งอีเมิ่งลูกสาวของข้า
ซ่งอีเมิ่ง ตระกูลซ่งดีกับเจ้าไม่น้อย หากเจ้ารู้สึกละอายใจไม่สู้เลือกให้ดี จะปกป้องตระกูลซ่งเพื่อตอบแทนบุญคุณ หรือละเลยครอบครัว เลือกหนานเหิง
เฮ้ย
ท่านพ่อนายท่าน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ท่านพ่อ
ฉูกุยหง เจ้าเป็นเดรัจฉาน ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อ
เจ้ายังขี้แยเหมือนตอนเด็กๆเลย
ท่านพ่อ
ข้า ปกป้องพวกเจ้าไม่ได้
เจ้าก็เห็นแล้ว เขารนหาที่ตายเอง ช่างเถอะ ส่งอีเมิ่ง หากเจ้ายังอยากปกป้องชีวิตคนอื่นในตระกูลซ่ง ก็ทำตามที่ข้าบอก ยามโยแล้ว นานเหิงก็จะมาแล้ว
จ้า จ้า
อาทิ ผู้หญิง ขอโทษด้วย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะข้า ก็ควรให้ข้าเป็นคนจบมัน ขอแค่ข้าตายไป ทุกอย่างก็จะเริ่มใหม่
ซ่งอีมั่งจะทำอะไรอีมั่ง
หนานหง หนานหง หนานหง
นางเอกตกอยู่ในอันตราย พระเอกต้องมาช่วยแน่นอน หากเจ้าอยากตาย ข้าต้องตายก่อนเจ้า
คุณพ่อ
人对命运抛开问题，是我所有对抗的意义。是就有几句。
อีมั่ง